กลับมานะครับก็ต้องบอกเลยนะครับวันนี้โผล่มาด้วยหน้ากล่องเป็น Frieza เลยนะก็เห็นอย่างนี้ไปเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่างานค่ายนี้ออกมาแล้วนะเป็น Frieza ร่างสี่นะก็ตัวนี้มันจะมีสองแบบนะเป็นตัว deluxe กับตัวพิเศษนะไม่ว่ายังไงก็แต่ผมก็สั่งตัวพิเศษมาเอ้ยไม่ได้สั่งตัวพิเศษมานะครับอันนี้เป็นตัวธรรมดาโอเคไงไปรับชมกันกับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดลพลัง ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นงานค่ายที่ผมคิดว่าทำ dragonball แบบโหดมากดีมากเยี่ยมมากดีที่สุดมากนะครับก็เป็นงานที่โอเคแล้วก็สวยงามมากๆจริงๆนะครับก็หลายคนก็จะเก็บตัว deluxe กันนะแต่ผมขอเป็นตัวธรรมดากันเพราะผมกลัว มันหักอ่ะแล้วก็เลยคิดว่าเอาตัวธรรมดาแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวแกะออกมารับชมกันเลยนะ นี่คืองาน Whitehole Studio ที่สวยมากนะครับแค่กล่องก็ดูแล้วว่ามันสวยจริงๆนะครับขนาดที่เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว deluxe นะก็แค่กล่องก็โอเคแล้วนะซึ่งภาพนี้นะครับบอกเลยว่าตรงปกกับมังงะมากที่เราเคยอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับว่ามันจะออกเป็นหน้าตาอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เกิดการพัฒนาลายเส้นไปเรื่อยๆจนหน้าตาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้คือแบบถ้าเห็นในการ์ตูนมังงะก็ในหนังสือนะก็แบบอุ้ยหน้าอย่างนี้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรา แกะออกมา อีกชั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะแกะนะครับต้องบอกว่าค่ายนี้เป็นค่ายตัวแรกครับที่ผมมีนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมามาให้ดูแล้วกัน ปึ๊บคือแพ็คมาดีด้วยนะ นี่แพ็คแพ็คมาดี ครับพอแกะออกมาข้างหน้านะครับเขาก็จะมีใบ ปึ๊บเหมือนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กหรือเป็นอะไรอะใบโชว์อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย อย่างสวยนี่ให้ดู นี่ให้ดู เป็นไงโคตรสวยอะผมว่า นี่นะครับสุดยอด คู่มือน่าจะเรียกว่าคู่มือก็ได้นะอันนี้เป็นคู่มือนะครับซึ่งอันนี้เหมือนในหนังสือการ์ตูนเลยเหมือนในมังงะเลยเห็นปะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม อ่ะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เป็น ซี วี เค นะบอกเลยว่าของแท้แน่นอนนะครับนี่เป็นอย่างนี้ เห็นปะ เห็นปะ อ่ะเป็น ซี วี เค นะเนี่ยโอ้โหเจ๋งจริง โอ้ของผมนี่มันคือตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ต่อสองร้อยหกสิบแปดนะซึ่งตัวตัวนี้ก็มีคนพีกันมาเยอะสองร้อยกว่าตัวหกสิบแปดตัว ตัวธรรมดานะครับแต่ตัวแบบพิเศษก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาแกะดูข้างในดีกว่า ปึ๊บ ก็ชั้นแรกน่าจะเป็น Frieza นะ มาดูก่อน ก็แกะออกมาก็จะมีแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กและการ์ด ก็จะมีแผ่นเหล็กนี้นะ นี่แผ่นเหล็กนี้แล้วก็การ์ดมาให้นะครับ นี่ เห็นไหม ก็เดี๋ยวเราจะได้มาดูอีกทีหนึ่ง นี้เป็นอะไรน่าจะเป็นหาง Frieza นะ จากการคาดเดาของผมน่าใช่ใช่จริงด้วย ตึ๊บแกะมาก่อน นี่นะครับ พอแกะออกมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยมีตัวมีหัวให้สี่อันนะครับเห็นไหมเนี่ยหัวสี่อันโอ้โหสุดยอดแจ๋วมากนะแล้วก็มีหัวหลายรูปแบบนะแต่ที่ผมมีไว้ก็จะเป็นหัวเจ้าตัวนี้นะครับนี่หัวตัวนี้จะเป็น หัวหน้าดุเหมือนในรูปเลยนะเห็นไหมอ่าแต่หัวตัวอื่นที่อยู่ข้างล่างนี่ก็ ก็เป็นหัวแล้วแต่ที่เขาเอามาให้นะเนี่ย ก็มีรอยยิ้มมีอะไรบ้างนะครับมีดุมีหน่อยแต่ก็มีฐานวางด้วยคือเราสามารถตั้งโชว์มันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูก่อนนะครับก็อันดับแรกนะครับอ่ะ เอาลืมบอกว่ามีมือมาให้ด้วยแบบมีมือแบบอย่างนี้นะครับเป็นมือทั้งกำทั้งแบนนะครับอย่างละคู่นะครับก็ ลองใส่ดูอันดับแรกเอาหัวใส่ไปก่อนไปอ่ะเป็นอย่างนี้นะเหมือนในรูปแล้วก็มีหางด้วยปึ๊บ อ้าว โอเคมันก็จะล้มได้นะมันต้องหาฐานตั้งครับ ฐานตั้งคือไหนอ่ะ นี่นะมันจะมีเขาจะให้ฐานตั้งอันนี้มาให้ด้วยนะครับถ้าเผื่อเราจะแบบ นี่ถ้าเผื่อเราจะไม่ยืนบนฐานนะครับเราก็จะยืนอย่างนี้เอานี่ฐานตั้งค้ำไปเลยมันใช่ของมันเปล่าวะ ผมว่าไม่ใช่นะ จริงน่าจะเป็นฐานตั้งพวกตัวหนังสืออะไรพวกนี้ ก็อย่างนี้นะครับอ่ะจากนั้น เขาก็จะมีเดือยมาให้นะครับเราก็ นี่ตรงนี้นะครับก็จะมีเดือยมาให้นะครับตรงฐานเนี่ยเราก็ เอาจับมาใส่ฐานได้เลยก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ อ่า ก็จะมีชื่อ Frieza อย่างนี้มาให้ด้วยนะครับให้ดู อ่าเห็นไหมส่วนมือ ผมชอบแบร์นะ แบร์ดูเท่กว่าเราก็ติดแบร์เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ส่วนใครจะใส่กำก็ได้นะ ก็แม่เหล็กใช้ได้นะครับเนี่ยแม่เหล็กแน่นมากขนาดมือติดด้วยกันยังติดได้เลย เพราะแม่เหล็กโหดมากแล้วก็จะมีพวกต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่ต้นไม้เราก็เอาไปใส่ตามใจชอบ ผมก็จะใส่ให้ดูผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องใส่พวกกาวน้ำมันอะ ต้นไม้ใส่ทีหลังแล้วกันก็ประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีพวกการ์ดมาให้การ์ดอย่างนี้นะอันนี้เราจะไปตั้งอะไรก็ได้นะครับเนี่ยตั้ง แล้วก็แผ่นเหล็ก นี่แผ่นเหล็กเราก็อย่างเงี้ยเราก็จะไปตั้งอะไรก็ได้เราก็ไปตั้งกับตัวนี้ก็ได้อะ ให้มาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้ใส่ไปแล้ว แล้วก็ยืนคู่อย่างนี้ไปอ่าอย่างนี้เลยเท่ๆนะครับเนี่ยเอาเข้าไปใกล้ ก็จะเป็นอย่างนี้อ่าอยากวันไหนอยากเปลี่ยนหัวเปลี่ยนมือเปลี่ยนหัวอ่าวันนี้เจ้าหน้ายิ้ม ก็ดึงมาใส่ ปึ๊บใส่เข้าไปปึ๊บ นี่หัวหัวแม่เหล็กนี่มันเข้าเลยนะเห็นไหมคุณเอาหัวไหนใส่มันก็ใส่ได้เลยเนี่ย คือมันเจ๋งมากๆนะครับเนี่ยอันนี้เราก็ได้หัวอย่างนี้แล้ว อ่าซึ่ง ความสวยของชิ้นงานนะผมบอกเลยว่าผมให้เลยนะคือเอาแม่เหล็กลงไปเนี่ยมันก็ไม่ลอยด้วยนะครับ อ่าพอดีเลยแล้วก็ ความสวยชิ้นงานเนี่ยบอกเลยให้ไปเลยนะครับสิบเต็มสิบผมไม่หักเลยผมคิดว่ามันโอเคแล้วอ่ะร่วมรูปลักษณ์เห็นไหมเห็นไหมรอยต่ออะไรแทบจะไม่มีนกยกเว้นห่างนะจะเห็นรอยต่อสักนิดนึง นิดนึงจริงเอ้ยแต่ พอมาดูนี้ขามันลอยนิดนึงนะเอาไงดีผมหักจุดห้าจริงๆไม่อยากหักอ่ะ เก้าจุดห้า แล้วกันเต็มสิบนะครับพูดเต็มสรุป เก้าจุดห้า เต็มสิบนะเรื่องสีสวยอยู่แล้วนะครับสีก็ เก้าจุดห้า นะไม่มีตำหนิอาจจะไม่ขัดใจฉากมัน มันไม่ใช่ตัวดีลักอะเนาะมันก็ต้องให้เท่านี้แหละ ส่วนเรื่องอุปกรณ์เสริมให้คู่มือการใช้อะไรให้ก็ดีมี certificate ด้วยไม่คิดว่างานจะดีขนาดนี้สมราคานะในส่วนของราคาเนี่ย เนี่ยนะครับในส่วนของราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า แพงเอาการนะสำหรับค่ายนี้เพราะว่าของงานเขาทำมาดีจริงๆราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม แล้วแต่คนพีนะครับบอกเลยว่า แพงสเกลนี้ก็หนึ่งต่อหกนะครับใครชอบหนึ่งต่อหกก็ลองได้มันก็มีหนึ่งต่อสี่ก็จะแพงนี้ก็อยู่หลัก สองหมื่น ขึ้นนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่า ชอบจริงๆนะในคู่มือก็สอนหมดแล้วนะครับอ๋อในคู่มือบอกว่าถ้าเกิดคุณนะอยากยืนไม่มีฐานนะคุณก็ต้องใช้อย่างนี้นะนี่ใช้ตัวที่เขียนว่า Frieza มาตั้งเอาไว้นะครับนี่บอกมาเลยอ่าผมไม่ได้ดูคู่มือก่อนรีวิวนะต้องขออภัยด้วยก็โอเคนะเป็นแบบ มันมีลิขสิทธิ์ปะ ถ้าใครบอกบอกผมทีนะว่าค่ายนี้มีลิขสิทธิ์ไหมถ้ามีลิขสิทธิ์ก็คือผมว่าเป็น dragonball ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในงานเรซินนะ อ่า แต่ถ้าไม่มีก็ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ น่าจะไม่มีนะ อืม คิดว่าน่าจะไม่มีลิขสิทธิ์แหละแต่เขาทำมาดีนะเป็นงานแท้ก็เหมือนว่างานจีนก๊อปจีนก็จะทำมาอีกแล้วนะครับเป็นงานก๊อปของเจ้าตัวตัวนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าคุณภาพหรือหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าใคร งบไม่ถึงมันดูแพงไปก็ซื้องานจีนได้แล้วกันแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากแนะนำนะแต่คิดว่า เศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเราซื้อของที่มันพอเหมาะกับตามที่เรามีไม่ต้องเลียนแบบใครมันก็ได้นะครับนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะถ้าใครชอบก็ลองซื้อดูใครไม่ชอบก็ลองหาแนวแนวอื่นดูแล้วกันนะวันนี้ประมาณแค่นี้ครับถ้าฝากขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับเจ้า Frieza ตัวนี้นะครับโคตรสวยเลยโอเคนะครับไปแล้วบ๊ายบายพลัง